สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว tent กันอีกแล้ว ฝนเพิ่งตกอยู่ tent ที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือตัวนี้ครับ Naturehike Opalus สาม ยี่สิบ ดี ในห่อจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย โอเค มาดูกัน ต้องบอกก่อนว่า tent ตัวนี้คือเอาไปออกทริป ประมาณ สี่ห้าทริปแล้ว อุปกรณ์มันก็อาจจะไม่ได้จัดตามเหมือนแบบที่ซื้อมาใหม่ๆ โดยที่อันนี้จะเป็นถุง mat ก็คือเป็น ground sheet รอง กับถุงเสา นี่ผมจะใส่แยกกันไว้ เวลาเวลาใช้เนี่ยผมจะแยกกัน มันจะได้ออกมากางได้สะดวก ส่วนในถุง mat นี่ตัวนี้เป็น ตัวผ้าเอ่อตัว flysheet กับ inner นะ ดูในถุง mat ก่อน ถุง mat มันก็จะมี ground sheet มาให้ นี่ ซึ่งผมเอาสมอบก มารวมใส่ในถุง mat เลย โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ตัวเสาเดี๋ยวกัน ตัวเสานะ เป็นเสาอลู สามต้น มีสีแดงสอง สีเทาหนึ่ง ส่วนสมอบก ก็จะเป็นสมอบกอลูมิเนียมแบบนี้ สีแดงหมดเลย เป็นทรงนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราค่อยออกมาตอนกลางดีกว่านะ เราเรากาง ground sheet ก่อน โอเค งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ากางยังไง แล้วด้านที่มีโลโก้เนี่ยจะหายขึ้น แล้วเราก็มาดูตัว ผ้ากัน ตัวถุงผ้านี่ครับก็จะมี แถบรัดมาให้นะ สี น้ำตาลนี่คือพื้น เสร็จแล้ว ก็ทำการสอดเสาโดย ดูจากทิศสี ที่ขอบผ้าแบบนี้ เทาก็คือเข้ากับสีเทา แล้วก็เอาใส่แบล็กเก็ตแบบนี้ ใส่ข้างเดียวกันนะ ทีนี้เราก็ ใส่ bracket อีกข้างหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องใช้แรงขืนมันนิดนึงนะ พอเข้าเราก็เข้าไปอย่างนั้นก่อน แล้ว สมอสองอัน แล้วก็ใช้สมอสองอัน จับมุมนี้ แล้วก็ลาก ไปแล้ว อันนี้ขึ้นเป็นโครงคร่าวๆให้ดูก่อนนะ เพราะว่า สมอยังไม่ครบ เช่นตัวนี้ เราก็สามารถดึง ออกมาได้ แล้วก็ ตัวข้างนี้เราก็สามารถดึงออกมา ให้ตัว flysheet ไม่ติดกับ inner ได้ โอเค ประมาณนี้ ส่วนเชือก เขาก็มีให้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ายังไม่เจอที่ลมแรงๆมาก ข้างหลังก็มี วนอีกรอบ ช่องระบายอากาศ นี่ก็มีประตูสองฝั่ง ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเปิดได้ แล้วก็มีช่องระบายอากาศเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ไปดูข้างในกัน ตรงนี้ก็จะประตูก็จะมีบางใบกันน้ำให้ซิปเป็นซิปสองหัวนะ ตรงปลายก็จะมี เวลโครให้ตีนกแกนั่นเอง ตัวที่มันจะ โดนมาก ประตูก็จะมีที่เก็บ อันนี้ให้ ตัวนี้นะ เดี๋ยวนิดนึง ถ่ายคนเดียวจะลำบากนิดนึง ตัวคล้องอ่ะมีข้างบนข้างล่างไงนะนี่ มันก็มี แต่เปิดได้แค่นี้แหละ ที่ด้านใน เป็นไง กว้าง จริงๆตรงนี้อ่ะถ้าไม่ซีเรียสนอนได้อีกคนนึงเลยนะคือมันกว้างมาก ดูดิ อ่ะนี่ดูดู เห็นไหม ขายังไม่ถึงเลย ก็ ใช้ประกอบอาหารได้หรือใช้แบบวางเป้วางสัมภาระอะไรได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ้อลืมไปตัวนี้มันเป็น opalus สามนะก็คือนอนได้สามคน นี่ก็จะเป็น inner ตัวนี้เป็นผ้า ยี่สิบ ดี หมดเลย แม้กระทั่งพื้น ตัวพื้นเต็นท์ก็เป็นผ้า ยี่สิบ ดี ยกเว้น groundsheet ไม่ใช่ ยี่สิบ ดี แล้วก็นี่เป็นมุ้ง โอ้ยร้อนมาก อืมระยะระหว่าง inner กับตัว flysheet เห็นไหม ค่อนข้างห่างเลยนะครับ และตัวเอ่อตัว inner เนี่ยมันจะเป็นมุ้งครึ่งหนึ่งคล้ายๆกับตัว Star River เวลาฝนตกมาเนี่ย มันก็จะไม่กระเด็นเข้าไปในตัว inner มันจะไม่โดนเรา เพราะมุ้งมันไม่จะไม่จดพื้น ระยะห่างก็เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ลม flow อะไรก็ ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่จริงๆตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับอากาศหนาวกับ ฝนหน้าฝนมากกว่า หน้าหนาวกับหน้าฝน ประตู เป็นประตูเดี่ยวๆเฉยๆเลย ก็คือเป็นมุ้งครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าทึบครึ่งหนึ่งเหมือนกับทั้งหมดของ inner ตัว inner เปิดสุดออกมา ด้านข้างมีช่องเก็บ แบบนี้ จะรกนิดนึงเขาผ่านการใช้งานแล้ว โอเค ด้านข้างก็จะมีกระเป๋า นะสองฝั่งเลย แวบ เข้ามาด้านใน ด้านในก็ มองออกไปด้านนอก เป็นไง กว้างขวางครับ ลักษณะของตัว inner มันจะค่อยๆสอบลงมานะเนี่ยฝั่งตัวเพดาน ตรงสุดนู้นมันจะมีแขวนเอ่อตะขอแขวนไฟ แขวนสิ่งของได้ แล้วก็จะค่อยๆสอบลงมา เห็นไหมเห็นไหมค่อยๆสอบลงมา ถึงตรงนี้ คือเราจะนอนเอาฝั่งนี้เป็นหัวนอนก็ได้ แต่เวลานอนลงมาจะติดหน่อย เราจะเอาฝั่งนี้เป็นเท้าเป็นฝั่งเท้าก็ได้ อ่า มันก็จะเป็นมุ้งหมดเลย ไม่มีทางออกนะ ความกว้างขวางก็ใช้ได้เลย ถ้านอนสองถ้านอนสองคนเนี่ยข้างในก็ยังสามารถเก็บสัมภาระได้ และข้างนอกก็สามารถประกอบอาหารได้เวลาที่แบบมีฝนตกอะไรเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องกาง flysheet เพิ่มอีกค่ะอีก ที่หนึ่ง เดี๋ยวเทียบความกว้างนะ นี่คือผมนอนหนึ่งคน สองคน สามคน สบายสบาย อันนี้คือยังไม่ได้ดึงแบบพวกแบบ ตัวมุมพวกเนี้ยให้มันตึงนะ เพราะว่าตอนถ่ายนี่คือร้อนมากเลยอ่ะ ดึงให้เป็นรูปร่างก่อนแต่ก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนตัวพื้นก็มีซีมซีลอ่ะลืมบอกสเปคไปตัวนี้เป็นผ้า ยี่สิบ ดี เอ่อเคลือบซิลิโคน กันน้ำถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ สี่พัน ส่วนตัวพื้นเนี่ย เคลือบซิลิโคนเหมือนกัน เป็น ยี่สิบ ดี กันน้ำอยู่ที่ ห้าพัน ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าสเปคผิดขอโทษด้วย น้ำหนักโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเก็บรวมเสารวมสมออะไรแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก กิโลก็ค่อนข้างโอเคนะ เอ่อสำหรับ เอ่อพื้นที่ขนาดนี้แล้วก็สเปคขนาดนี้ความกว้างความกว้างขวาง ถือว่าพอใจอ่ะมี อีกอย่างหนึ่ง ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนเราร้อนเนี่ย เราสามารถ เปิดมันออกมาแบบนี้ได้อ่าเป็นไง ลมก็จะระบายทั้งสองฝั่งจะให้ดีก็คือเปิดประตูทั้งสองอันนี้ฝั่งที่จะเปิด ไปได้ อย่างนี้ นะ เก็บเปิด โอเค ฝั่งนี้ก็เปิดไว้ให้มันระบายอากาศโฟลว์ทั้งสองฝั่ง โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ tent ตัวนี้ ในการใช้แบบ หน้าฝนหรือหน้าหนาวแต่หน้าร้อนคิดว่าไม่แนะนำอ่ะเพราะว่า ตัวผ้ามันก็ไม่ได้กันแดดกันความร้อนเท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tent naturehike Opalus สาม ยี่สิบ ดี ส่วนคลิปหน้าจะลง อะไรจะรีวิว tent อะไรก็ รอติดตาม ชมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ